หากใครสนใจเติมเกมต้อง Luckin Coin เติมได้ทั้งระบบ iOS และ Android จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดร้านบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประหยัดปลอดภัยเติมไวต้อง Luckin Coin ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับก็สวัสดีครับผม Allaround นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสมัครรหัสใหม่เลยนะครับ หรือว่าเป็นรหัสแฟนผมนั่นเอง โดยรหัสแฟนผมเนี่ยก็ขอบอกเลยว่าเป็นรหัสที่แทบจะไม่ได้จับเลย แล้วก็เหมือนกับมือใหม่ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในทีมก่อนนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ก็นี่ครับก็คือทีมของแฟนผมนะครับ ก็บอกเลยว่า ไม่มีตัวอะไรเลยตัวที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นลูนี่ร่างแจกนะครับที่เขาให้มานะครับ ตัวสำรองก็ประมาณนี้เนาะเออแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ ผมก็จะให้ทุกคนเนี่ยดูรหัสผมก่อนนะ ดูเนี่ยรหัสประมาณนี้ แล้วก็ไปดูแรงนะครับว่าแรงอยู่ที่เท่าไหร่ แรงก็เป็น ดี สิบ นะครับ ก็แทบจะไม่ได้เล่นสักเกมเลยนะครับ ทองก็มีอยู่ เจ็ดสิบ จี พี ก็มีอยู่ เจ็ดแสน นะทุกคน โดยคลิปนี้นี่ครับก็จะเอาใจสำหรับสายมือใหม่นะครับ ผมจะปั้นรหัสนี้นะครับ เป้าหมายก็คือ มีค่าพลังของทีมโดยรวมนะครับ ตรงนี้เนาะ สามพันสองร้อย นะครับ ที่ผมจะทำเนาะ เป้าหมายอย่างแรก เป้าหมายอย่างที่สองนะครับ ก็คือจะดันรหัสนี้ ให้ขึ้น ดี หนึ่ง ครับทุกคน นี่จาก ดี สิบ ผมจะดันให้ขึ้น ดี หนึ่ง นะทุกคน ก็ขอบอกเลยว่าอาจจะต้องใช้หลาย อี พี นิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นเขาเรียกไงเล่นแบบเป็นมือใหม่ไปพร้อมกันนะทุกคน เออทำไปพร้อมกันเลยให้ให้เห็นเลยนะครับว่ารหัสแค่นี้เราก็สามารถขึ้น ดี หนึ่ง ได้นะทุกคน เอออาจจะไม่ใช่ซีซั่นนี้ อาจจะเป็นซีซั่นหน้านะครับ ใครจะรู้ก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าอาจจะขึ้นซีซั่นนี้เลยก็แล้วแต่นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็มาอัปเดตรหัสก็ประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งในช็อปในอะไรเนี่ยของผมก็ยังไม่ได้อะไร อาจจะเติมบ้างนะครับ อาจจะเติมซื้อการ์ดเขียวอะไรไปบ้างนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็น่าจะแบบเติมไม่เยอะนะครับ เท่าหลักหลักของผมเนาะ ประมาณนี้เนาะ ผมก็มีภารกิจนู่นนี่นั่นอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยครับตอนนี้ เออ ก็เดี๋ยวจะพยายามอัดคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนดูอัปเดตไปพร้อมกันนะทุกคนว่ารหัสนี้ไปถึงไหนกันบ้างเลยนะครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนติดตามเอาไว้นะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนาะ เออ ประมาณนี้ทุกคน วิธีการเลือกนักเตะเข้าทีม หรือว่าเวลาตัวฟรีเข้ามาเนี่ยก็พยายามเลือกเอาไว้เนาะ เออ พยายามจะเก็บเกี่ยวตัวฟรีเอาไว้นะครับ นี่ผมก็ทำภารกิจมานู่นนี่นั่น นี่ครับ เซอร์จิโอได้อย่างยังไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวทองเนี่ยผมก็พยายามพยายามจะสะสมไว้นะทุกคน เพื่อที่จะได้เปิดทีเดียวเนาะ เออ นะ อืม ก็เรียบร้อยนี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน เออ ก็อยากให้ทุกคนดูไว้เฉยๆเนาะ มา ก็เล่นให้ดูตาหนึ่งนะครับ นี่ทีมแบบนี้เลย เมื่อกี้ได้เอ็มบัปเป้มาตัวหนึ่งนะครับ ไอ้พวกอัพอะไรนู่นนี่นั่นผมก็ยังมีมีไม่ครบนะทุกคน เออ เอ็มบัปเป้ตำแหน่งตรงไหนดีว่าตรงนี้ ค่อยๆอัปเกรดไปพร้อมกันนะทุกคนปึ๊บ เอ็มบัปเป้อุ้ยเอ็มบัปเป้ร่างนี้ก็ใช้ได้นะทุกคน อัพไป โอ้อัพไปกันหมดอะ ใบอัพก็ไม่ค่อยมีนะทุกคน มาฮะ โค้ดก็ไม่มีนะทุกคน <laughs> โค้ดเป็นเจ็ดสิบเนาะเออผมพยายามมองหาโค้ดนี่ฮะด้านในเนาะโค้ดนี้ครับทุกคน ชั่นนี่โค้ชเชฟฟาเบกัสนะครับที่เพิ่งได้มาใหม่เนาะเออผมพยายามเล่นให้ให้ได้มาเนาะทุกคน ปึ๊บ มาครับ เล่นไปพร้อมกันอัปเกรดไปพร้อมกันทุกคนเออคลิปนี้ก็เหมาะกับมือใหม่มากๆเลยนะผมอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้มากเลยเอออาจจะเล่นสักถ้าผมคาดเดาเนี่ยผมว่าผมน่าจะทำประมาณสัก สี่ถึงห้า อี พี นะครับก็น่าจะสำเร็จทุกภารกิจแล้วเนาะทุกคนเออมาครับ ซึ่งผมเล่นเนี่ยผมก็พยายามเน้นการ์ดเขียวไว้เนาะเออปึ๊บ ปึ๊บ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  ได้สู้ได้ไปลุย เอ็มบัปเป้ร่างยูกิว่ะ มาลุย น่าจะบอทนะทุกคน ดีสิบเนาะปกติครับทุกคนเจอบอทอยู่แล้วมาลูกนี้แล้วคีเลียนเอียงเอียงโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห ได้อยู่ทุกคน ยังได้อยู่ครับโอ้โหคีเลียนเอียงเอียง ยิงไปชนคนอื่นเขาเฉยเลย <laughs> จะบ้า มาครับ มามาเอาเอาเอา ปึ๊บ เซนเดอร์โน มาครับเบลเบเด้ แผนที่ผมใช้ก็เป็นผมน่าจะเล่น position game เป็นหลักนะครับสำหรับ สำหรับเอ่อทีมนี้เนาะ โรเบสัน ฟิลโฟเดน เมสซี่ครับมี double touch ด้วย double touch แล้วยิงเรียบร้อยโอ้โห งามๆมาทุกคน
A few moments later.
แล้วครับก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้ทำภารกิจแล้วก็น่าจะขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากเนาะทุกคนเพราะว่าผมอ่ะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูเฉยๆนะครับว่าผมเนี่ยกำลังจะทำอะไรเนาะเป็นคอนเทนต์แบบไหนแล้วก็มีเป้าหมายอะไรกับ challenge นี้นะครับก็มาดูกันต่อไปเลยนะครับว่าผมจะมีอะไรแต่ก่อนอื่นนะไปอัปเดตทีมกันก่อนมาทุกคนปุ๊บเดี๋ยวผมขอ skip ก่อน เป็นดิวิชั่นเก้าเป็นที่เรียบร้อยทุกคนในเฮีย มา อี พี แรกก็ดิวิชั่นเก้าเลยว่ะทุกคน <laughs> มาครับแล้วก็รับของให้หมดฮะ มาฮะ ได้เซอร์ชินโยด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทองก็มีเป็นสองร้อยยี่สิบแล้วนะครับ มารับให้หมด ซูนิลเชตี โอเคครับปึ๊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 บ แล้วก็ขออัปเดตทีมนิดหนึ่งจาก สองพันหกร้อยห้าสิบสอง ครับ เป็น สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ก็ถ้าโค้ชเก่งขึ้นกว่านี้เนี่ย ก็อาจจะดันได้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็โค้ชยังไม่มีเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมผมเนาะ ก็ขอจบไว้ประมาณเท่านี้เนาะ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เกริ่นแล้วก็บอกเป้าหมายแค่นั้นนะทุกคนก็รอดูกัน อี พี หน้าๆนะครับสำหรับมือใหม่เนาะหรือว่าสำหรับสายที่ไม่ได้เติมเยอะนะครับ ก็อยากให้ติดตาม อี พี นี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ผมด้วย Allaround สำหรับนี้ผมไปเลยครับ บ๊ายบาย